ไปขัดแข้งขัดขาใครก็เข้าอ่ะ ถึงได้โดนตามร้านตามค่าขนาดเนี้ย
เรื่องของลุงเองไม่ต้องยุ่ง
ที่เรื่องของแหลนนะยุ่งจัง ที่เรื่องของยุลุงอ่ะไม่ต้องยุ่ง
ยุ่งเหรอยุ่งเหรอ
ยุ่งไม่ต้องยุ่ง
ครับครับ มีแหวกนั่ง เก้าอี้ก็มีไว้ให้นั่ง
มามีอะไร
อ่า เหี้ยแล้ว
มา
แหลนเป็นไรป่ะ พวกไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปช่วยพูด